ครับกราบสวัสดีครับวันนี้ทีมงาน Vturbo ได้มาอยู่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอท่ายาง วันนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอท่ายางนี้วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับของทีมงาน Vturbo ชาวเกษตรกรที่ยึดอาชีพเกษตรได้มีแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงพืชผลผลิตนะครับจากเขื่อนแก่งกระจาน วันนี้ก็ผมเองและทีมงานนะครับได้มาเยี่ยมชม ชาวเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ บริษัท Vturbo วันนี้เราจะไปติดตามชมกันว่าที่ใช้แล้ว ต้นพืชเป็นยังไงได้ผลผลิตเป็นยังไงนะครับติดตามชมไปกับผมนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บ้านท่าขามอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีวันนี้อยู่กับคุณพี่น้ำค้างนะครับวันนี้เห็นดาวเรืองนะครับตั้งแต่ภาพแรกนะครับที่ปลูกแล้ววันนี้ผลผลิตออก เป็นอย่างที่เห็นเลยครับ พี่น้ำค้างใช้ไอตัวผลิตภัณฑ์ Vturbo เนี่ย ใช้มานานหรือยังครับ
ใช้มาตั้งเริ่มปลูกอะจ้ะ
เริ่มปลูกตอนนี้มันสภาพต้นตอนนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยกี่เดือนแล้วครับ
สักประมาณสามเดือนฝ่าแล้วมั้งน่าจะประมาณ3 เดือนฝ่า
3 เดือนกว่านะครับ แล้วที่ใช้ Vturbo เนี่ยครับอัตราการใช้ยังไงครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ใช้หนึ่งฝาของมันอะประมาณหนึ่งฝาของขวดอะ
ห นึ่งฝาของคนเนี่ยนะครับใช้ยังไง
ต่อน้ำ200 ลิตรอะ
200 ลิตรถังใหญ่เนี่ยนะ
<laughs>
ใช้แค่ฝาเดียว
อ่า
โอ้โหครับใช้ฝาเดียว
ใส่ฝาเดียว
โอ้โหจริงๆแล้วมันต้องใช้2 ฝา
อ๋อไม่รู้
ครับ แต่ว่าใช้ฝาเดียวยังให้ผลผลิตออกมาขนาดนี้
ใช่
ครับแล้ววันนี้พี่มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัว Vturbo ตัวนี้
ก็ดีมากเลยอะยาตัวเนี้ย
ครับ
ใช้กันเยอะแล้วในหมู่บ้านเนี้ย
โอ้ทั้งในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มใช้กันเยอะแล้ว
ใช้กันหลายลังแล้ว
ครับแล้วจากที่พี่ปลูกขึ้นมานะครับแล้วฉีดตัวไอ้
จ้ะ
Vturbo เข้าไปมีความเปลี่ยนแปลงยังไงที่เราเห็นว่ามันดีขึ้น
ก็เราลดต้นทุนไปเยอะเลยนะจากเมื่อก่อนเราใช้แคลเซียมโบรอนขวดละ200
ครับ
ตอนนี้เราเลิกไม่ใช้
ครับ
เรามาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยตัวนี้
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยคือได้ทั้งลำต้นเจริญเติบโตขึ้นมา
ใช่
แล้วช่วงลำต้นเจริญเติบโตขึ้นมาเวลาติดดอกเนี่ยครับมันมีปัญหาไหม
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยก็คือให้ดอกมาด
ดกแบบนี้เลย
กอย่างที่เห็นเนี่ย
ใส่ปุ๋ยก็น้อยด้วยนะ
คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยว่างั้นเถอะใส่น้อยลง
ใส่น้อยลง
จริงๆแล้วมันต้องใส่เยอะ
เยอะ
ครับคือว่าตอนนี้คือพี่น้ำค้างจะถ่ายทอดออกมาว่าวันนี้ใช้ Vturbo เข้าไปแล้วมันสามารถที่ลดต้นทุนลงมาได้
ใช่ลดต้นทุนได้เยอะเลยแหละ
เยอะเลยแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้ด้วย
ตอนนี้ราคาดี โอ้โหลดได้ทุนได้เยอะมากเลยพูดขอพูดเลยเนี่ย
แล้วราคาก็ดีแล้วท่านผู้ชมเนี่ยที่ดูรายการอยู่แล้วจะคิดอยากจะปลูกดาวเรืองหรือปลูกอยู่แล้วเนี่ยวันนี้พี่น้ำค้างปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีผลกระทบคือไม่มีโรคเชื้อรา
จ้ะ อืม
ไม่มีศัตรู ของดอกดาวเรืองเนี่ยมารบกวนเลยมีอย่างเดียวคือฝน
จ้ะมีอย่างเดียวคือฝน
ผมอยากให้พี่พูดออกมาว่า วันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ Vturbo ไปแล้ว ผลผลิตที่ได้จากลำต้นแล้วก็ดอกเนี่ยมันเป็นยังไง อยากให้ ถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องที่ปลูกดาวเรืองเหมือนกันได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ถูกต้องแล้วก็ลดต้นทุนได้อย่างพี่น้ำค้าง
จ้ะ
ครับ
ก็อยากจะแบบว่าบอกพี่น้องชาวเกษตรนะใครอยากจะปลูกดาวเรืองนะก็
ครับ
ให้ใช้ตัวเนี้ย แล้วมันจะลดต้นทุนมากเลยนะ
ครับได้ข่าวว่าพี่น้ำค้างเนี่ยไม่ได้ปลูกเฉพาะดาวเรืองอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ
มีมะเขือด้วย
มีมะเขือมีถั่ว
มีถั่วด้วยเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามชมมะเขือของพี่น้ำค้างแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับวันนี้ก็อยากจะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่น้ำค้างได้
จ้ะ
ฝากถึงเกษตรกรที่คิดปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นดาวเรืองหรือจะเป็นถั่วหรือจะเป็นนาข้าว บอกความรู้สึกที่เราใช้ Vturbo ตัวนี้ขึ้นมา
จ้ะก็อยากจะบอกว่าใช้ตัวเนี้ยดีที่สุดแล้วก็ขอบอกให้พวกพี่น้องพวกเพื่อนเกษตรทุกคนเลยนะ
ครับ
ให้ใช้ตัวนี้แล้วจะลดต้นทุนอยากจะบอกว่าเนี่ยใช้กันเถอะดีที่สุดเลยบอกที่สุด
ครับ ใช้กันเถอะดีที่สุด
<laughs> บอกเลย
ก็คือ สิ่งที่ดีใจที่สุดเลยวันนี้เงินเหลือเยอะ
<laughs> ใช่
เพราะลดต้นทุน
ลดต้นทุนเยอะไง
ครับวันนี้ผมก็ทีมงาน Vturbo นะครับวันนี้ได้มาลงแปลง จังหวัดเพชรบุรีอำเภอท่ายางวันนี้เราดูดาวเรืองกันแล้วนะครับของคุณพี่น้ำค้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมนะครับ ถั่วฝักยาวของพี่น้ำค้างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ เราก็มาถึงไร่ของพี่น้ำค้างอีกแปลงหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวตอนนี้ช่วงกี่เดือนแล้วครับพี่
จ้า เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งแต่ตอนนี้ติดดอกติดจันทร์ให้เราเห็นแล้วนะครับแต่ว่าฝักเนี่ย ยังออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับแต่วันนี้เรามาเก็บภาพกันไว้ก่อนนะครับวันนี้จากที่พี่ใช้จากดาวเรืองมาแล้วตอนนี้มาใช้กับถั่วฝักยาวมันคนละเรื่องกันแล้ว
ใช่
แล้วมันเป็นยังไงครับเวลาฉีดไปแล้วจะต้องแต่ต้นเล็กเลยไหมพี่ที่ใช้มา ตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่เริ่มแตกออกมาเราก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะแล้วเราก็ฉีดมาเรื่อยๆมันก็แตกกระแหน่งตอนแรกมันแตกกระแหน่งดีมาก
ครับ แต่กันแหนง แล้วมันขึ
ขึ้นหลักหมาเนี่ย
้นไวไหม
ไหว
ขึ้นไวเลย
จ้ะ
จากที่เมื่อก่อนเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้ Vturbo
โอ้
เราใช้ทั่วไปเวลามันตั้งแต่ต้นเล็กขึ้นมาเนี่ยมันตายกิ่งเนี่ยมันใช้เวลานานไหมกับตัวนี้มันแตกต่างกันไหม
นะ มันแตกต่างมากจ้ะ
ตัว Vturbo นี่มัน
ทำให้แตกแขนงดีแล้วก็โตไหว
โตไว
จ้ะ
จากที่ใช้ปุ๋ยทั่วไปฮอร์โมนทั่วไปตามท้องตลาดมันก็ยังช้าอยู่
ใช่
อันนี้คือมันแตกต่างเห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดเลย <laughs> รับรองได้เลยว่าเห็นแบบเห็นพ่นไวมากเลยตัวเนี้ย
โอเค ครับ แล้ว ครับแล้วจากที่ปลูกมาเนี่ยมีภาวะที่เกิดโรคเชื้อราหรือยืนต้นตาย เกิดปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตกับถั่วมั้งไหมครับ
ก็มีมั่ง
มีมั่ง
จ้ะ
ครับ
แต่นี่ก็ฉีดยาเชื้อราไป
ครับ
เชื้อราตัวนี้แหละเหมือน
ของ Vturbo นี่แหละ
ของ Vturbo นี่แหละ
ฉีดไปแล้วมันก็
ก็มองมันดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ดีขึ้นเยอะตอนนี้ฝนตกด้วยจริงๆแล้วเชื้อรานี่มันมากับฝนแน่นอน
ฝนตกด้วย ใจ
1000% แต่ตอนนี้คือว่าอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยต้นมันค่อนข้างจะสมบูรณ์เนี่ย
ใช่
เยอะเลย ครับเราก็มาอยู่ตรง สวนมะเขือ
จ้า
ไร่มะเขือ
ไล่มะเขือ
เป็นไงครับวันนี้มาประทับใจกับมะเขืออีกแล้ว
จ้า
ตอนนี้ต่อ
ดกอีกแล้วดูนั่น
โดกอีกแล้ว คือคำพูดที่คนเฒ่าคนแก่พูดไปว่าต่อไปเราต้องซอยมะเขือกินตอนนี้มะเขือมันเลยเราแล้ว
<laughs> จ้า น่าจะจริงนะ
ต้องทำไม้ซอยแล้วนะครับ
เพราะใช้ไอ้ตัวนี้ไงถึงได้
ใช้ตัวนี้
สมบูรณ์
ถึงได้เป็นสภาพแบบนี้
จ้าใช้ดีเทอร์โบนี่แหละถึงได้เป็นสภาพสวยมาก
ครับ มัน สภาพมันเป็นไงครับ
ก็เนี่ยปกติมะเขือใกล้จะปีหนึ่งขั้วจะสั้นแค่นี้
โคตรจะสั้น
แต่นี่ใช้ไอ้นี่ไปโอ้โหขั้วยังยาวเหมือนมะเขือไม้เลย
โอ้โห ยังยาวเป็นนี่ประมาณ2 นิ้วได้เนาะ
จ้ะนี่ดูดินี่
ครับ ครับ
ลูกก็สวย
ครับ
นี่ก็ลูกสวยขั้ว
ถ้ายกขึ้นมานี้จะเห็นลูกเนาะ
เห็นลูกหมด
อ๋อ
แล้วดอกกำลังออกอีกนั่นเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าต้นระดับนี้แล้วปุ๊บเราต้องละทิ้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่คนอื่นเขาละทิ้งหมดแล้ว
แต่นี่มันยังออกมาตลอดเลย
ออกตลอด
จะละก็ยังออกมาเห็นเสียดายอีก
มาละไม่ได้ จ้ะ จะได้มันนู่นน่ะขั้วก็ยาวเหมือนมะเขือไม้แล้วเนี่ย
ครับเนี่ยครับ
เหมือนมะเขือเพิ่งปลูก 5-6 เดือนเลย
ครับ
ตั้งกับมาใช้ของ อีเทอร์โบเนี่ยยาขัดผิวก็ไม่ต้องซื้อยาจับใบก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ ครับ
ใช้ตัวนี้กับยาฆ่าแมลง
อ๋อยังแต่ว่าค่า
ลดต้นทุนไปจนแบบว่า เยอะมากเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อเลยเยอะเยอะมาก
ใช่
ก็คือว่าใช้ตัว Vturbo เนี่ยเข้าไปแล้วสภาพต้นเนี่ยจากที่เป็นเชื้อราแล้วใบแห้งเนี่ยมันดีขึ้น
จ้าดีขึ้น จ้ะ
นะครับแล้วก็เทคนิคในการฉีดแต่ละครั้งนะครับ พี่น้ำค้างมีเทคนิคในการฉีดยังไง
ก็
กี่วันฉีดทิ้งอ่ะ
ตอนแรกอะที่ว่ายังไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ 7 วันฉีด
ครับ 7 วันฉีด
ตอนนี้10 ฟา
คือ10 วันฉีดครั้งหนึ่ง
10 ฟาวันฉีด
ก็แสดงว่าที่เรารอมาตั้งแต่1 วันถึงวันที่10เนี่ยมันต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้วเราก็ไม่ได้ฉีดบ่อย
ต้มน้ำสมบูรณ์ จ้ะ
ก็คือลดต้นทุนในการฉีดเข้าไปนะครับ
จ้า จ้ะ
แล้วคือสิ่งที่ได้จาก Vturbo ที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยมันได้อะไรที่เห็นได้ชัด จากความเปลี่ยนแปลงที่ว่าทีแรกยังไม่เจอ
หลังตอนที่แรกที่พี่ใช้อยู่นะมันต้องใช้พวกยาจับใบ
ครับ
ยาขัดผิวให้ผิวขาวเงี้ยให้ผิวสวยอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือเพิ่มต้นทุนเข้ามาแต่ผลผลิตได้เยอะไหมมันดกแบบนี้ไหม
ไม่ดกขนาดนี้หรอกนะ
อันนี้คือ
แล้วก็แกนด้วย
แกนด้วย
ใช่
ติดดอกติดผลก็ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์มันลูกมันแกนแกนน่ะ
แล้วก็แกน พอใช้ Vturbo แล้วความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันได้เพิ่มมั่งไหมครับ
ก็ตอนที่พี่ใช้ทีแรกนะ
ครับ
พี่เก็บทุกวันเลย7 วันพี่เก็บหมดทุกวันเลยนะหนึ่ง
เก็บทุกวันเลย
ตอนที่ว่าทีมงานเอาไอ้นี่มาให้ใช้นะ
ครับ ตอนนี้เราก็ยังมาอยู่อำเภอท่ายางอยู่นะครับไร่มะระนะครับอย่างที่เราเห็นภาพนี้เป็นไร่ของพี่เทศและก็พี่จันนะครับวันนี้เราจะมาสอบถามพี่เทศแล้วก็พี่จันว่าใช้ Vturbo ไปแล้วเนี่ยครับจากที่เราเห็นผลผลิตนะครับสมบูรณ์มากแล้วก็ต้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอยู่ด้านหลังเรานี่ต้นสมบูรณ์มากเลยครับวันนี้จะมาสอบถามรายละเอียดลึกๆเลยว่า พี่เทศและพี่จันเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์เทอร์โบเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับพี่เทศครับไอตัว Vturbo เนี่ยครับ พี่มาใช้กับมะระตั้งแต่ต้นกี่เดือนกี่วัน
ก็ มันตั้งก็เร
เริ่มปลูกเลย
ิ่มปลูกก็ฉีดมาเรื่อย
ครับ ฉีดมาเรื่อย
ครับ
ระยะเวลาการฉีดนะครับกี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ก็ประมาณ7 วัน
7 วันแล้วก็ฉีดครั้งหนึ่ง ครับพอฉีดแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงไงให้พี่เห็นว่า
มันก็ยอ
ไอ Vturbo เนี่ย
ดมันดียอดพุ่งมันอวบดีแขนงดี
ยอดพุ่ง ก็คือว่ามันเลื้อยขึ้นตะข่ายไวั
ม นขึ้นไหวแล้วยอดมันอ้วนดี
ขึ้นไว ยอดมันอ้วนจากที่พี่ปลูกครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าปลูก
นี่เพิ่งปลูกครั้งแรก
พุ่งครั้งแรก แล้วพอปลูกไปแล้วเนี่ย มันขึ้นยอดไวยอดอวบ แล้วตอนที่มันติดผลนะครับ
ยอดอวบ
มันความแตกต่างที่มันติดขึ้นมาเนี่ย
ม
ผลออกมามันออกยังไง
ันลูกมันก็ดีมันก็ยาวดีมันลูกมันไม่ค่อยงอมันก็สมบูรณ์
คือ ลูกมันยาวแล้วก็ คือลูกมันไม่งอนว่างั้นเถอะ
มัน
มันออกมันก็ออกมาตรงๆแบบนี้
ออกตรงมาแบบนี้
อย่างเงี้ยผิวก็สวย
ผิวสวย
ครับแล้วตั้งแต่ปลูกมานี่มีโรคเชื้อราหรือว่ามีศัตรูพืชมีรบกวนไหม
มันก็มี เชื้อรามีส่วนมีมั่งเชื้อรามีมั่ง
เชื้อรามีมั้ง
ไอ้พวกนอนก็มีห่างๆ
มีห่างๆแล้วก็คือไม่ได้เยอะเท่าที่ควร
นอน ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็คือสภาพต้นมันแข็งแรงมันสามารถที่จะ รับกับสิ่งพวกนี้ได้
ครับ
แล้วก็ผมสอบถามพี่จันครับ พอเราเห็นผลผลิตที่มันออกมาแบบนี้เป็นไงบ้างครับภูมิใจไหมกับผลิตภัณฑ์ Vturbo ตัวนี้
ดีค่ะ ก็
ดีเนาะ
ดีกว่ายาตัวอื่นที่เคยใช้มา
ครับอันนี้มันเป็นชีวภาพด้วยพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นไม่เหม็นเลยเนี่ยเราเข้าเดินเข้าไป
ไม่เหม็นไม่เหม็น
ในการห่อก็แล้วแต่เดินเข้าไปในร่องในส่วนเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นเลย
ครับ
ครับก็คือทำงานไปด้วยไม่ต้องไปมัวเอาอะไรมาโพกผ้าโพกปิดหน้าปิดจมูกนะครับ
ก็พอฉีดเสร็จบางทีก็ห่อเลยมันก็ไม่เหม็น
ไม่เหม็น
ไม่มีกลิ่นเหม็น
ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราไปใช้ตัวอื่น ทั่วไปในท้องตลาดปุ๊บถ้าเราฉีดวันนี้เราก็คงต้องหยุดพัก อีก2 วัน3วันถึงจะเข้าไปห่อได้แต่อันนี้สามารถทำงานควบคู่กันไปได้เลยในวันเดียวกัน
ต้อง ได้ครับ
นะครับวันนี้ผมอยากจะให้พี่เทศนะครับแล้วก็พี่จันเนี่ยพาผมเยี่ยมชมเข้าไปในร่องสวนนะครับที่พี่ห่อแล้ว
ครับ
จะดูสภาพต้นแล้วก็ดูฝักใหม่ๆที่พี่ห่อแต่ว่าฝักที่เก็บขายอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
ขนาดนี้เลย
ขนาดนี้อัน
นี่
ขนาด
นี้แบบนี้ใหญ่เกิน
นี้ใหญ่เกินไป
แบบนี้ใช้ไม่ได้
แต่ว่ามันกินได้ไหมครับเนี่ยใหญ่
กินได้
กินได้แต่ว่าเราไม่เจอมัน
มันโล่งนี่มันแอบซ่อนอยู่ตาม
แอบ ซ่อน
งวดที่แล้ว
ครับก็คือ
นี่มันต้องลูกเท่านี้ที่ว่าไปขาย
ลูกเท่านี้ก็คือนิยมทานกันประมาณนี้นะครับ
นี่ลูกเท่านี้
ครับตอนนี้ราคาดีไหมพี่
ก็ถุงนึงก็ประมาณ140 150 โลก็ตก30
150 โล
28 29 30 อะไรนะ
อ๋อราคาก็28 29 30 แล้วแต่ช่วง
ต่อ 1 โลต่อ1 โล
ต่อ1 โลนะครับแล้วพอใช้ Vturbo เข้าไปแล้วเนี่ย ลดต้นทุนได้ไหม
มันก็คือว่ายาไม่ต้องใช้ยาไอ้ตัวอื่นใส่บางทีฉีด ปนกับยาเชื้อรายาฆ่าหนอนมั่งไงนั้น
ครับก็คือต้นทุนเราก็ต้นทุนไม่เพิ่มเลย
แค่ไม่ได้ใส่ยา ยาง
ต้นทุนน้อย
ลดลง
ลดลง
ใส่ปุ๋ยก็น้อยลง
มันคือว่า
ใส่ปุ๋ยก็น้อยลงด้วย
เราไม่ต้องใช้ยาตัวอื่นนั่นอีกถ้ายาอื่นมันต้อง
ครับ หลายพันบาทเลย
มันก็หลายบาท
เพราะมันต้องใช้หลายๆตัวมารวมกันแต่วันนี้ใช้ Vturbo แค่ขวดเดียวเร่งการเจริญเติบโต
ครับ
เพิ่มผลผลิต
ครับ
ผิวสวย
ครับ
ขนาดน้ำหนักดีขวดเดียว
น้ำหนักดี
ขวดเดียวอยู่
ก็นี่ตั้งแต่ฉีดมามันเมื่อก่อนแบ่งก็
ครับ
เข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วมันเพิ่งหมดแล้วที่เอาไปบำหวานถือนี่ซื้อถึงเพิ่งซื้อมาที่มา
อ๋อ ไปขอแบ่งเข้ามาอีกต่างหาก
ขอแบ่งเข้ามา
ไม่ได้ซื้อมาเต็มขวดด้วย
ก็ตอนนั้นมันยังเล็กๆอยู่ว่ามันยังไม่ได้ใช้เยอะ
อ๋อ เอามาลองก่อนเนาะ
เอามาหลงก่อน
พอลองแล้วปุ๊บสภาพในการเปลี่ยนแปลงกี่วันพี่เห็นชัดเจนว่า
มันดี ก็สมมุติฉีด
ฉีดวันนี้สมมติฉีดวันนี้
เนี่ยพรุ่งนี้รู้เลยว่ายอดมันจะ
พรุ่งนี้รู้เลย แล้วว่ามันเดินเลย
มันผิดกันนะ มันผิดกับตอนที่ยังไม่ได้ฉีด
ครับ
ยอดมันจะไปมันมองรู้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมใน ร่องสวนนะครับที่พี่เขาได้ห่อแล้วก็มีแล้วก็ที่กำลังออกมา เป็นผลเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมกันครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับไป
ครับ
ครับ ลักษณะที่ว่าเราจะห่อได้เนี่ยต้องลูกประมาณขนาดไหนครับพี่
มันก็ลูกนี่แล้วลาวนี่
อ๋อเราคือประมาณนิ้ว
ประมาณนิ้วหนึ่ง
หนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วเราเนี่ยเนาะขนาดนิ้วเรา
ขนาดนิ้ว
ครับ
ถ้าไว้ใหญ่เกินเพราะนั่นมันจะถ้าพวกไอ้แมลงมันตอเพราะนั่นมันจะเสีย พอห่อไปเพราะนั่นมันจะสุก
อย่างที่เราห่อไปแล้วถ้ามันมีผลใหม่ออกมาปุ๊บเราก็ต้องตามห่อมันอีก
มันต้องตามห่อ
ถ้าเราไม่ห่อมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันไอ้นั่นเขาเรียกไอ้ตัวแมงวันทองเพราะนั่นมันจะตอกอ่ะมันจะทำให้เสีย
ครับมันจะทำให้เสียเสร็จปุ๊บ นอนเจาะขายไปได้เลยราคาอย่างเงี้ย
ขายไม่ได้มันจะสุก
ถ้าเรามองไม่เห็นปุ๊บมันก็จะพลาดไปเลยใช่ไหมครับมันก็จะหลง
มันก็ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาไล่หอมันต้องหอทุกวัน
อ๋อ ต้องมาตามเก็บทุกวันเลย
ต้องหอทุกวัน
ผมนึกว่ามันออกมาแล้วเราไม่ต้องห่อ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องหอทุกวัน
ครับ ก็คือ ตั้งแต่พี่ปลูกมาแล้วเนี่ยโรคก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเนาะครับ
ไม่ค่อยมีน้อยน้อยห่าง
ไม่ค่อยมีก็คือ ใช้ Vturbo ไปแล้วความมั่นใจที่พี่ใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นยอดมันสมบูรณ์ต้นมันสมบูรณ์
ครับ ครับ
โรคเชื้อราก็ไม่มี
มันก็ไม่มี
มันมีมันก็น้อย
มันมีน้อยน้อยห่างมันห่าง
ไม่ทำให้ต้นเราต้องสูญเสีย
ครับ
ครับผลผลิตก็ออกมาได้พึงพอใจไหมครับผลผลิตได้แบบนี้
ครับพอใจครับ
พอใจเลยเนาะต้นทุนที่เราซื้อ
ครับ
Vturbo มาแล้วมาฉีดต้นทุนต่ำไหม
มันก็แพงตอนซื้อแต่พอมาใช้แล้วมันไม่แพง
ไม่แพงมันใช้ได้เยอะเนาะขวดเล็กนิดเดียว
<laughs> มันใช้ได้เยอะใช้ได้ไล่หนไล่ทั้ง
หลายทางมาก
ครับ
ใช้จนลืมไปเลยว่ามันฉีดแต่ละครั้งเนี่ยมันรอบต่อรอบนานเนาะครับ
<laughs> ครับ ครับ
วันนี้ผมก็เข้ามาดูแปลงของพี่เทศแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มาก คือมันครบเลย
ครับ
ลำต้นสมบูรณ์
ครับ
ติดดอกติดผลได้สมบูรณ์แล้วก็ฝัก ผลมันนะเมื่อกี้เนี่ย
มันก็ยาวดีมันก็ใหญ่ยาว
โอ้โหใหญ่มาก ประทับใจแล้วก็น้ำหนักมันดีด้วย
น้ำหนักดี
ผิวสวยราคาก็ดี
<laughs> ครับ
วันนี้ผมอยากจะให้พี่เทศเนี่ยบอกถึงกับผู้ชมทางบ้านที่คิดจะปลูก มะระ หรือว่าปลูกแล้ว
<laughs>
แต่ไม่ได้แบบนี้ เรามีเทคนิคในการดูแลยังไงแล้วก็เทคนิคในการใช้ไอตัว
มัน
Vturbo ที่พี่ได้สัมผัสมาเนี่ยพี่ผมอยากให้พี่บอกกับท่านผู้ชมทางบ้าน
มันก็ใช้แบบมันยาทั่วไปอันนี้แล้วแต่มันจะคนแล้วแต่คนถาม
แล้วแต่คนทำหาเทคนิคในการฉีดเอา
ก็ใช่มันก็ต้องคอยมันดูมันอะไรว่ามันจะเป็นอะไรต่ออะไรไหมเป็นโรคอะไรจะหลงแมลงหรือว่านอนหรือว่าจะเป็นเชื้อราไหมอะไรไหมเท่านั้นน่ะ
ต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปฉีดมาก นะครับ ไม่เป็นโรค แค่ดูแลแค่นี้เอง
ดูแลแค่นี้มันดูแลไม่ยาก
ไม่ยาก ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว Vturbo แล้วเนี่ยดูแลยากไหม
มันก็ยังไม่รู้อ่ะเพราะว่าเนี่ยเพิ่งเคยปลูก
อ๋อเพิ่งเคยปลูกมะระครั้งแรก แต่ว่าพืชอื่นเคยปลูกมาไหมครับ
<laughs> ก็ปลูกพวกมะเขือพวกอะไรมะเขือเปาะ
ก็เราก็เจอโรคเชื้อรามาประจำอยู่แล้ว
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ยาตัวนี้ตอนที่ปลูกมะเขือนะ
ครับ แต่พอใช้ตัวนี้ปุ๊บความเปลี่ยนแปลงที่เราเคยปลูกพืชทั่วไปพอใช้ไปแล้วตัว Vturbo เนี่ยมันใช้น้อย
มันใส่น้อย
มากๆแล้วผลผลิตเนี่ยมันก็ได้ดีต้นมันโตดีโตไวอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นี้
โตไหวแขนงดียอดเยืดดี
ครับ พี่เชื่อมั่นไหมว่าตอนแรกใช้แค่นิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียวใช้นิดเดียวทำไมมันถึงได้ทำให้ต้นพืชเนี่ยมันโตไวได้
ก็ ไม่รู้ว่า
ว่ามันเชื่อมั่นไหมทีแรกเห็นนะ
มัน ทีแรกก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อนี่ว่าเอามาลองใช้ดูวันนี้พอใช้แล้วมันดี
ไม่เชื่อ มันดีเลยโอ้มั่นใจเลย
มันยอดมันไปไหวมาเห็นเลยอะเห็นพ่นไหว
มั่นใจยังไงก็ไอตัว Vturbo ตัวนี้
ก็มันก็ใช้ดีมันต้นทุนมันก็ไม่มากยายมันก็
ไม่มากใหญ่ โอเคค
<laughs>
รับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่เทศอยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ได้ปลูกมะระนะครับแล้วก็ต้นสมบูรณ์อย่างที่เราเห็นภาพอย่างนี้วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่เทศเนาะครับที่ได้พาผมเยี่ยมชมไร่มะระของพี่ต้นสมบูรณ์มากๆวันนี้ผมและพี่เทศต้องขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
จากสภาพต้นที่พี่บอกผมว่ามันแย่สุดๆที่พี่จะทิ้งแล้วเนี่ยคือสภาพอย่างที่เราเห็นใช่ไหม
จ้า จ้า สภาพใบเหลืองเลยเหลืองจนแบบว่าเขาให้ถอนทิ้งแบบไม่ได้อะไรแล้วอะ
เรื่องแบบนี้เลย ทอดทิ้งแล้วแล้ว
เอา
มีทีมงานมาแนะนำไอ้ตัว Vturbo
แล้วก็
ให้พี่ลองฉีดดู
ใช่แล้วก็เอามาฉีดแล้วยอดมันก็แตกใหม่เป็นยอดอวบสวยอะมันต้นมองยอดมันแข็งแรงขึ้นอะแล้วก็ห่อได้เยอะ
อ๋อ ห่อได้เยอะกว่าเดิม
จากที่เก็บได้แค่ทีละแค่10 ฝาถุงตอนนี้ได้ 40 ฝา
10 กว่าถุง 10 กว่าถุงถุงหนึ่งกี่กิโลพี่
5 โหล
5 โลแต่ตอนนี้มาได้40
ได้
กว่าถุง
40 ถุง
ครับ ถ้าเรามองแล้วเนี่ยถ้าเรามองตั้งแต่สภาพต้นตั้งแต่ข้างล่างมาเนี่ยดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้ใครเห็นก็ให้เขาให้ทิ้งทุกคนนะ
แต่พอมา มองยอดข้างบนนี่รู้สึกว่ามันสมบูรณ์แล้วมันก็อวบ
จ้า
แล้วมันก็
ยอดมันอวบยอดมันอวบขึ้นแล้วก็มีลูกเล็กๆเล็กๆเนี่ยมันออกมาเยอะเนี่ยมันออกมาเยอะออกตลอดแล้วก็ห่อตลอด
มีลูก นี่ออกตลอดเลยทีนี้เราก็ ไม่ต้องทิ้งแล้ว
ไม่ทิ้ง
จากเดิมที่เราจะทิ้ง
<laughs> ใช่
จากเดิมที่จะทิ้ง
แล้วก็มาใช้ตัวนี้แหละ Vturbo ฉีดอะแล้วมันหายแล้วยอดมันก็แตกมา
ครับ วันนี้
ยอดมันใช้ได้
มันช่วยเยอะเลยไหมครับ
ช่วยได้เยอะ
ครับพี่ส้มเนี่ยยอดมันสมบูรณ์แล้ววันนี้ผมเห็นแล้วว่าที่พี่ส้มเนี่ยห่อมันผมอยากจะดูว่าที่ใช้ Vturbo แล้วผิวมันเป็นยังไงแล้วลูกมันเป็นยังไงเปิดให้ดูได้ครับ
<laughs> ผิวมันก็สวยลูกก็สวยเนี่ยเห็นไห้ม
ไหนโอ จากที่จะร้องไห้ครับท่าน
จากที่ว่าพอฮอตอนนั้นลูกก็เหลือง
เรื่องได้ราคาไหม
พอฮอตอนนี้ได้ราคาถุงละ150
โอ้โหครับจากเดิมที่ว่าจะร้องไห้อยู่แล้วนะครับเจ้า
ยอดไม่มีเป็นพันนี้อ่ะ
ยอดก็ไปเป็นแบบนี้
ตั้งก็มาใช้ Vturbo
ต้นก็ยังกระบวชพระเลยทั้งหมดเลย
ใช่บวชอารามเลย
มีแต่คนบอกถอนเถอะ
จ้า
แต่วันนี้ใช้ Vturbo แล้วดูนะครับท่านผู้ชมเราดูจากพื้น แล้วมาดูจากยอดนี่ผิดกันมากเลย
ต้องดูยอดอย่าดู <laughs> ห้ามดูข้างล่าง
ต้องดูยอดอย่างเดียวห้ามดูข้างล่าง วันนี้เรามาใช้ทีหลังแต่ว่าได้
ใช้ตอนใช้เป็นแล้วมันเหลืองหมดต้นแล้ว
ครับเรื่องมาต้นแล้วได้ผิวสวยขนาดนี้ครับ
ใช่
วันนี้ผมอยากจะให้พี่ส้มน่ะพูดกับถึงเกษตรกรที่ตอนนี้กำลังปลูกมะระอยู่นะครับทั่วประเทศไทยเราเนี่ยก็มีเกษตรกรเนี่ยหลายๆจังหวัดที่ทำแบบนี้แล้วเจอวิกฤตอย่างที่พี่ส้มเจอแล้ววันนี้พี่ส้มมาแก้ปัญหาโดยใช้ Vturbo แล้วมันดีขึ้นแบบนี้ จากที่ว่าเราต้องทิ้งแล้วเราขาดทุนแน่ๆ
ใช
ผมอยากให้พี่ส้มนะครับพูดให้เกษตรกร
่
ที่ปลูกมะระอยู่ฟังว่า จากที่เราใช้ Vturbo แล้วความที่เราได้ความเปลี่ยนแปลงออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
มันเปลี่ยนแปลงพี่ใช้ Vturbo แล้วผลผลิตมันดีต้นก็ออกมาก็ดี
ครับต้นทุนในการที่เราใช้ Vturbo ต่ำไหม
ตามมาก
ต่ำมาก ครับ
ดีกว่าใช้สารเคมี
ครับ
จ้ะ
แล้วเวลาฉีดไปแล้วนี่มันมีกลิ่นไหมได้ข่าวว่าพี่ส้มเนี่ยกำลังผสมถังฉีดยาแล้วฉีดเองด้วย
ฉีดเอง
มีกลิ่นไหม
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไม่มี
ฉีดสบายเลย
สบาย
ครับวันนี้ก็ผมและทีมงาน Vturbo นะครับได้มาดูแปลงมะระแปลงนี้นะครับไม่ได้ใช้ของเราตั้งแต่แรกแต่มาใช้แก้ปัญหา
ไม่ได้ใช้ ตอนที่มันจะ
ที่มัน
เขาจะทิ้งแล้วอ่ะ
จะทิ้งแล้วอ่ะคือจะขาดทุนแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ว่ากลับมาได้สภาพแบบนี้
จ้า
นะครับวันนี้พี่มั่นใจกับตัว Vturbo นี่ขนาดไหนครับ
มั่นใจมาก
มั่นใจมากแล้วแปลงต่อไปแล้วที่จะปลูกใหม่ก็คงจะ
ต้องใช้
ใช้เนาะครับ ให้บอกท่านผู้ชมว่า Vturbo เนี่ยมันให้อะไรกับต้นพืชพี่แล้วก็ความรู้สึกของพี่มั้งในขณะนี้
มันให้ความสมบูรณ์กับต้นพืชอะไรพี่ก็
ไม่ต้องคิดมากเนาะ ได้ดีขึ้น
ได้ผลผลิตดีขึ้น ได้
ไม่ต้องมาปวดหัวแล้วโอ้ยต้องทิ้งขาดทุนแน่ๆวันนี้ยังได้ทุนคืนมามั่ง
ใช่ จากที่ว่าจ้า
ได้ทุนคืนมาครั้งวันนี้ผมและพี่ต้มนะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับที่ดูรายการเกษตรของ Vturbo วันนี้เรามาแก้ปัญหาให้นะครับแล้วก็สภาพก็กลับมาดีแบบนี้นะครับหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับวันนี้ผมและพี่ต้มต้องขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ เกษตรกรไทยใช้ Vturbo ใช้แล้วมันดีจริงๆ ใช้แล้วมันเห็นผลเร็วจริงเกษตรกรชายหญิง โทรกริ้งมา Vturbo
พ่อรอดพ่อมาตี อะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ย